เบเน่ทำอะไรคะ ดูบี้ เอ๊ะพี่บี้ เอ๊ะสนุก โอ้โห มันมาก
เพลงโปรดเขาแหละ
มันมาก ไหน ขอดูหน้าพี่บี้หน่อย โอ้โห
ยังไม่หยุดยังไม่หยุด
มันไม่หยุด
โอ้โหเบเน่
โอ้โห เบเน่ชอบเหรอคะ
แล้วโบโน่ล่ะ
เอ๊ะโอ้โหโบโน่โบโน่เซ็ง
โนโนนิ่ง
โบโน่เซ็งโบโน่รอเพลงตับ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  โอ้ตายแล้วชอบมาก พี่นางดูเบเน่ดิ
มันเหรอลูกมา
อ้าว กลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ
นี่เคย
ไหนใครว่าไม่กล้าเข้าไป โอ้มันมันเพิ่งรู้ว่าเด็กเล็กเต้นเท้าไฟเป็นแบบนี้นี่เอง เบี่ยงไปเบี่ยงมา ไหนเท้าไฟไหนเท้าไฟ โอ้โหมัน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  เบเน่ค่ะไม่ได้จะเต้นจนจบเพลงเลยเหรอลูก เพลงอื่นไม่เต้นนะ จะมากามิกาเซ่เบเน่ก็ไม่เต้นเบเน่ชอบพี่บี้ เฮ้ยปวดหัว อะไรเนี่ยอะไรโหมันมันเท้าไฟเท้าไฟ ฟิวฟิวฟิว
ดูโบโน่เขามองดิ
โบโน โบโนค่ะขอดูหน้าชัดๆหน่อย เอ๊ะ เอ๊ะ เซ็งอะไรกันเนี่ยบี้เบอร์อะไรมันไม่ชอบไม่ชอบ กล้าเข้าไป ป๊าป๊าเปิด volume ดังๆหน่อย นี่นี่
แล้วดูมองกล้องด้วยนะ
จับขาไว้ทำไงดีจับขาไว้แล้วจะเป็นไงโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยจับขาจับขาไว้ อย่าจับเตะออก
แล้วโบโน่เขาไม่เต้นเลยดูโบโน่เขา
โบโน่ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเราชมวิวดีกว่า พี่เน่ เต้นจนจบเพลงจริง
จบ
โอ้โหจบแล้วไปได้จบ